สวัสดีค่ะสำหรับใครที่วิ่งผ่านนะคะ ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง สายเอเชีย ขาเข้ากรุงเทพพื้นที่จังหวัดชัยนาทกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกสี่ร้อย หรือถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์พิกัด ขายแหร้านชลิตาการค้า แหอวนปลีกส่ง ทางร้านปักพิกัดไว้แล้ว แวะมาอุดหนุนสินค้าในร้านเราได้นะคะ ร้านเราจำหน่าย แหเปเต็นท์นอน อันนี้เต็นท์นอนเราจะมีเต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเลย แหคอนโดดักปลาคอนโดกุ้ง อันนี้ก็ช่วงนี้เทศกาลนะคะ ก็เข้ามาจอดรถด้านในได้ ข้างในเรามีที่กลับรถให้ คอนโดก็มีมากมายหลากหลายชนิดเหมือนที่เราส่งออนไลน์กันเลย แหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอนด์ แหด้ายทอโรงงานเกรดเอ นี่ค่ะ แหเอ็นเกลียวนาโนหรือเอ็นโมโนตีเกลียวจะเป็นเอ็นสีเขียวสีเทาเนื้อนุ่ม ตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซน อันนี้เอ็นปอนด์สีฟ้านะคะ อันนี้แหด้ายทอโรงงานเกรด เอ ตัวนี้ก็จะโชว์ไว้หน้าร้าน อยากได้ไซส์ไหนขนาดไหน ก็เข้ามาเลือกในร้านเราได้เลย ผ่านมาก็แวะมาได้ หรือใครไม่สะดวกสั่งออนไลน์ทางร้านก็ส่งให้นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นชุดขาตั้งเปเด็กและผู้ใหญ่ของเด็กก็จะมีเปนอนแบบมีมุ้งด้วย ของผู้ใหญ่ของทางร้านก็จะให้เป็นเปนอนไซส์จัมโบ้เลยค่ะ มีขาเก็บพับใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย หรือสนใจเปนอนตัวอื่นๆ มีมากไซส์หลายขนาดหลายสีสีสันสดใสน่านอนเลยค่ะ แวะเข้ามานะคะ อย่าลืมนะคะ ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ค่ะ เข้ากรุงเทพ กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกสี่ร้อย ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท สำหรับลูกเพจของเรา ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทางร้านยินดีต้อนรับค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาเลือกในบ้านก็ได้ มี หลายอย่าง ตรงนี้นะคะก็จะมี ที่ จอดรถให้กว้างขวาง ด้านในก็จะมีที่กลับรถให้ด้วยค่ะ เข้ามาซื้อเลี้ยวเข้ามาเลย ปลอดภัยดี ช่วงเทศกาลรถเยอะ วันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด กับวันที่หนึ่งจะเยอะมากเลย เข้ามาจอดด้านในได้เลยค่ะ แหเอ็นเกลียวเอ็นปอน ชุดขาตั้งเปนอนเด็ก ขาตั้งเปผู้ใหญ่ เต็นท์นอน เต็นท์เล็ก เต็นท์ใหญ่ อันนี้ในบ้านค่ะ แหเอ็นก็จะมีทุกอย่าง อวนลากปลา อวนล้อมปลา ค่ะ ถ้าผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท สำหรับคลิปนี้ทางร้านสวัสดีค่ะ